สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องน่าสนใจมากๆเลยค่ะ คือมันมีแนวคิดที่ว่าความรู้สึกข้างในเราเนี่ยมันอาจจะกำหนดสิ่งที่เราเจอในโลกข้างนอกได้เลยนะคะ
ครับ น่าสนใจมากครับเรื่องนี้
วันนี้เราเลยอยากจะมาลองสำรวจกันค่ะว่าอารมณ์ พลังงาน แล้วก็ความเป็นจริงเนี่ยมันเชื่อมโยงกันยังไง โดยจะมองผ่าน3มุมหลักๆนะคะ
ครับผม มีอะไรบ้างครับ
มุมแรกก็คือแผนภาพระดับจิตสำนึกของ David R. Hawkins ค่ะ ที่เขาบอกว่าอารมณ์มันมีพลังงานวัดระดับได้เลย
อือหือครับ
มุมที่ 2 ก็กฎแรงดึงดูดที่เราอาจจะคุ้นเคยกันที่ว่าสภาวะภายในเราเนี่ยดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกันเข้ามา
ครับ กฎนี้ดังมาก
และมุมสุดท้ายค่ะ คือเรื่องคลื่นความถี่ 432 Hz อันนี้บางคนเชื่อว่ามันช่วยปรับจูนสภาวะภายในเราได้
อืม อืมอืม
เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจค่ะว่าไอแนวคิดพวกนี้มันเกี่ยวกันยังไง แล้วมันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับชีวิตเราได้บ้าง
ได้เลยครับ ถ้าให้เริ่มจาก Hawkins ก่อนนะครับ เขาเสนอว่าอารมณ์แต่ละอย่างเนี่ยมันมีเหมือนน้ำหนักหรือว่าระดับพลังงานที่ไม่เท่ากันจริง ๆ วัดออกมาเป็นสเกลเลย
วัดเป็นตัวเลขเลยเหรอคะ
ใช่ครับ วัดเป็นตัวเลขแต่ที่น่าสนใจคือสเกลมันไม่ใช่แบบบวกไปทีละ 1 2 3 นะครับ มันเป็นแบบลอการิทึม
อ๋อ ลอการิทึม
ครับ หมายความว่าการขยับขึ้นในระดับสูงๆเนี่ยโหพลังงานมันต่างกันเยอะมาก อย่างระดับล่างๆที่เราคุ้นกันเช่น ความอับอาย ระดับ 20 ความรู้สึกผิด 30 ความกลัว 100 ความโกรธ 150 พวกนี้ก็จะเรียกว่าใช้ force นะครับ
force คือเหมือนแรงบีบคั้นอะไรแบบนั้นเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ เป็นพลังที่มันจำกัดบีบคั้น แล้วก็มักจะดึงดูดประสบการณ์ลบๆ หรือทำให้เรามองโลกในแง่ลบไปโดยปริยาย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนอารมณ์เรามันสร้างสนามพลังงานบางอย่างรอบตัวเรา
ใช่ครับ
แล้วจุดเปลี่ยนล่ะคะ มันมีจุดเปลี่ยนสำคัญไหมคะ ในสเกลนี้
มีครับ จุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ เลยอยู่ที่ระดับ 200 คือความกล้าหาญหรือ courage
ความกล้าหาญที่ 200
ครับ การที่เราข้ามจุดนี้ไปได้เนี่ย ถือว่าเป็นการเปลี่ยนจากสภาวะที่ใช้ force ที่ว่าเมื่อกี้ มาเป็นสภาวะที่ใช้ power หรือพลังที่มันสร้างสรรค์เป็นบวกมากขึ้น
power
ครับ อย่างเช่น ความเป็นกลาง ความเต็มใจ การยอมรับ ไล่ไปจนถึงระดับสูงมาก ๆ เลยอย่างความรัก ความสุขสงบ หรือความรู้แจ้ง 700 plus
หูสูงมากเลย
ครับ ซึ่งสภาวะพวกนี้มันก็จะสัมพันธ์กับการรับรู้ที่เปิดกว้างขึ้น ประสบการณ์เชิงบวก และก็ความสามารถในการรับมือกับเรื่องต่างๆ ได้ดีขึ้นเยอะเลย
พอพูดถึงสนามพลังงานหรือสภาวะภายในที่ดึงดูดประสบการณ์เข้ามาเนี่ย มันฟังดูเชื่อมโยงกับหลักการของกฎแรงดึงดูดเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ใช่เลย
ที่เขาว่าคลื่นที่เราส่งออกไปแบบไหน ก็จะดึงดูดสิ่งที่จูนตรงกันกลับมา
ถูกต้องครับ มันลิงก์กันตรงนี้เลย คือกฎแรงดึงดูดในมุมมองแบบนี้ มันอาจจะไม่ใช่แค่การ คิดบวกเฉยๆลอยๆ นะครับ แต่มันหมายถึงการปรับสภาวะการเป็นของเรา หรือที่เรียกว่า vibrational state
สภาวะการเป็น
ครับ ให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ ทีนี้พอมีสเกลของ Hawkins เข้ามาเนี่ย มันช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้น ว่าสภาวะอารมณ์ในระดับพลังงานสูงๆ อย่างความรัก ความขอบคุณ ความสงบเนี่ย มันก็คือคลื่นความถี่ที่มีแนวโน้มจะดึงดูดสิ่งดีๆ หรือประสบการณ์ที่มันสอดคล้องกันเข้ามาเองตามธรรมชาติ ซึ่งมันต่างจากสภาวะอารมณ์ในระดับพลังงานต่ำๆ
อ๋อ หมายความว่าการจะเปลี่ยนประสบการณ์ภายนอกเนี่ย มันต้องเริ่มจากการเปลี่ยนคลื่นข้างในเราก่อนเป็นหลัก
ใช่ครับ เริ่มจากข้างใน
แล้วมันพอจะมีเครื่องมืออะไรไหมคะ ที่จะช่วยเราปรับจูนคลื่นภายในเนี่ย นอกจากเรื่องความคิดทัศนคติหรือการฝึกใจโดยตรง
มีแนวคิดหนึ่งที่คนพูดถึงกันอยู่เหมือนกันครับ คือเรื่องคลื่นความถี่เสียง 432 เฮิรตซ์
432 เฮิรตซ์
ครับผม มีความเชื่อกันว่า ความถี่เนี้ยเป็นความถี่ที่มันสอดคล้องกับรูปแบบในธรรมชาติมากกว่า หรือบางทีเขาเรียกว่ามันมีความกลมกลืนมากกว่าความถี่มาตรฐาน 440 เฮิรตซ์ที่ใช้ในดนตรีตะวันตกทั่วไป
อ๋อ ปกติเราใช้ 440 เหรอคะ
ใช่ครับ ส่วนเหตุอย่าง 440 ทีนี้เขาก็เลยเชื่อว่าการฟังเสียงหรือดนตรีที่ใช้ความถี่ 432 เฮิรตซ์เนี่ย มันอาจจะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายหรือสงบลง หรืออาจจะช่วยให้เข้าถึงสภาวะอารมณ์ในระดับพลังงานสูงๆ ได้ง่ายขึ้นนิดหนึ่ง เหมือนเป็นตัวช่วยปรับจูนสภาวะภายในนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นตัวช่วยเสริมให้เราเข้าถึงสภาวะที่สงบหรือเป็นบวกได้ง่ายขึ้น ซึ่งพอสภาวะเราเปลี่ยนคลื่นที่เราแผ่ออกไป มันก็เปลี่ยนตามกฎแรงดึงดูด
ใช่ครับ
แล้วมันก็จะไปสอดคล้องกับระดับพลังงานสูงๆในแผนภาพของ Hawkins ด้วย
ถูกต้องเลยครับ มองแบบเชื่อมโยงกันได้เลย คือเราเริ่มจากการตระหนักรู้ก่อนว่าตอนนี้สภาวะอารมณ์เราอยู่ระดับไหน ตามแนวทาง Hawkins
ค่ะ รู้ตัวก่อน
จากนั้นก็ตั้งใจที่จะยกระดับสภาวะนั้นให้สูงขึ้น อันนี้ก็สอดคล้องกับหลักการกฎแรงดึงดูด
ตั้งเป้าหมาย
ครับ แล้วก็อาจจะใช้เครื่องมือเข้ามาช่วย อย่างที่ว่า เช่นการฟังเสียง 432 เฮิรตซ์หรือการฝึกฝนอื่นๆ เพื่อสนับสนุนกระบวนการนี้
แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะเริ่มเลยล่ะคะ อยากจะลองยกระดับพลังงานอารมณ์ของตัวเองดู มีแนวทางง่ายๆที่พอจะแนะนำได้ไหมคะ จากข้อมูลที่เราคุยกันมา
มีหลายวิธีที่ทำได้เลยครับ จริงๆ ไม่ยากนะ อย่างแรกคือลองฝึกรู้ทันอารมณ์ตัวเองที่เกิดขึ้น แบบไม่ต้องไปตัดสิน ไม่ต้องกดทับมัน แค่รับรู้ อ๋อ ตอนนี้รู้สึกแบบนี้นะ แล้วก็ปล่อยมันไป
แค่รู้เฉย
ใช่ครับ แค่รู้เฉยๆ แล้วก็การฝึกขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ ขอบคุณสิ่งเล็กๆ น้อยๆในชีวิตประจำวันนี่แหละ เพราะความรู้สึกขอบคุณเนี่ย ระดับพลังงานมันใกล้เคียงกับความรักเลยนะ สูงเหมือนกัน
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
แล้วก็อาจจะลองเลือกอยู่ใกล้ๆคนที่เรารู้สึกดีด้วย คนที่ให้พลังบวกกับเรา
อืมอืมเลือกคบคน
ครับ แล้วก็แน่นอนการฝึกสติหรือการทำสมาธิในรูปแบบต่างๆ อันนี้ช่วยปรับสภาวะภายในได้ดีมากๆอยู่แล้ว
สรุปแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ มันอยู่ที่การกลับมาทำงานกับโลกข้างในตัวเรานี่เอง
ใช่เลยครับ
การปรับเปลี่ยนคลื่นความถี่ทางอารมณ์ของเราเนี่ยอาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยที่จะเปลี่ยนประสบการณ์ที่เราได้รับจากโลกภายนอก เหมือนกับที่บางคนบอกว่าพลังงานคือชะตากรรมอะไรแบบนั้นเลยนะคะ
โห คำนี้คมมากครับ พลังงานคือชะตากรรม เป็นประเด็นที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ เพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายที่อาจจะอยากฝากให้ลองกลับไปคิดกันดูเล่น ๆ นะครับ ก็คือ ตอนนี้เนี่ยท่วงทำนองหรือว่าสภาวะอารมณ์เด่น ๆ ที่เรากำลังเปิดคออยู่ในใจเราตอนนี้ มันกำลังเรียบเรียง หรือว่ากำลังสร้างสรรค์ความเป็นจริงแบบไหน ให้ปรากฏขึ้นรอบ ๆ ตัวเราอยู่